งานการพยาบาลผู้ป่วยวิสัญญี โรงพยาบาลมะเร็งอุดรธานี งานการพยาบาลผู้ป่วยวิสัญญี รับผิดชอบให้การบริการระงับความรู้สึก แก่ผู้ป่วยโรคมะเร็งระดับตติยภูมิ ที่ได้รับการผ่าตัดตามมาตรฐานการให้บริการระงับความรู้สึก โดยให้การพยาบาลด้านวิสัญญีคนอบคลุมทั้ง สาม ระยะ คือ ระยะก่อนระงับความรู้สึก ระหว่างระงับความรู้สึก และระยะหลังระงับความรู้สึก ในหนึ่งชั่วโมงแรกที่ห้องพักฟื้นระยะหลังระงับความรู้สึก ยี่สิบสี่ถึงเจ็ดสิบสอง ชั่วโมง ที่หอผู้ป่วยตามสภาพปัญหาและความต้องการของผู้ป่วย โดยป้องกันไม่ให้เกิดภาวะแทรกซ้อนทางด้านวิสัญญีวิทยา รวมถึงการให้ข้อมูลคำปรึกษาเพื่อให้ผู้ป่วยและญาติเข้าใจ และสามารถปฏิบัติตัวทั้งก่อนระงับความรู้สึก และหลังระงับความรู้สึกได้อย่างถูกต้องปลอดภัย หน้าที่และเป้าหมายงานวิสัญญีคือ หนึ่ง วิสัญญีพยาบาลมีหน้าที่ในการเตรียมผู้ป่วยก่อนเข้ารับการผ่าตัด โดยการตรวจเยี่ยมทั้งผู้ป่วยในหอผู้ป่วย และการเยี่ยมหน้าห้องผ่าตัด สอง ให้ข้อมูลผู้ป่วยเกี่ยวกับการเตรียมตัวเข้ารับการระงับความรู้สึก เพื่อให้ผู้ป่วยและญาติเข้าใจขั้นตอนกระบวนการระงับความรู้สึก และเตรียมตัวอย่างถูกต้องก่อนเข้ารับบริการ สาม ให้การระงับความรู้สึก ผู้ป่วยที่เข้ารับการผ่าตัดอย่างเหมาะสมกับผู้ป่วยแต่ละราย และเหมาะสมกับชนิดของการผ่าตัด โดยคำนึงถึงความปลอดภัยของผู้ป่วยเป็นสำคัญ สี่ หลังผ่าตัด มีการเฝ้าระวังผู้ป่วยอย่างใกล้ชิดในห้องพักฟื้น หนึ่ง ชั่วโมง ห้า ส่งต่อผู้ป่วยไปยังหอผู้ป่วย โดยรายงานผลการผ่าตัดและระงับความรู้สึก และปัญหาสำคัญที่ต้องเฝ้าระวังต่อเนื่องที่หอผู้ป่วย เพื่อให้มีการเชื่อมโยงข้อมูลผู้ป่วยอย่างถูกต้องระหว่างหน่วยงาน หก ตรวจเยี่ยมหลังผ่าตัด เพื่อติดตามผลข้างเคียงจากการระงับความรู้สึกและปัญหาที่เกิดขึ้น อัตรากำลังงานการพยาบาลผู้ป่วยวิสัญญี งานของเราจะมีวิสัญญีแพทย์หนึ่งคน มีพยาบาลวิสัญญีเจ็ดคน มีผู้ช่วยเหลือคนไข้สองคน โดยให้บริการห้องผ่าตัดใหญ่สามห้อง ห้องผ่าตัดเล็กหนึ่งห้อง ห้องเอนโดสโคปหนึ่งห้อง และห้องพักฟื้นหนึ่งห้อง อุปกรณ์เครื่องมือที่สำคัญที่เรามี คือเรามีเครื่องดมยาสลบทั้งหมด สี่เครื่อง เป็นเครื่องที่สามารถให้การระงับความรู้สึกได้อย่างมีประสิทธิภาพ มีการตรวจสอบทุกปีตามมาตรฐาน มีเครื่องมอนิเตอร์ทั้งหมด เจ็ด เครื่อง ระบบก๊าซทางการแพทย์ และมีถังออกซิเจนสำรอง กรณีระบบก๊าซมีการขัดข้อง และอุปกรณ์อื่นๆที่สำคัญและจำเป็น บทบาทที่เกี่ยวข้องในการดูแลผู้ป่วย Head and Neck Cancer งานวิสัญญีมีส่วนในการให้บริการพยาบาลวิสัญญีแก่ผู้ป่วยโรคมะเร็งศีรษะและคอที่ได้รับการผ่าตัดโดยการให้บริการครอบคลุม สาม ระยะ คือให้บริการประเมินเยี่ยมผู้ป่วยก่อนระงับความรู้สึก ให้ยาระงับความรู้สึกในห้องผ่าตัด และให้บริการเยี่ยมประเมินผู้ป่วยหลังระงับความรู้สึกทั้งในห้องพักฟื้น และภายหลังระงับความรู้สึกภายใน ยี่สิบสี่ถึงเจ็ดสิบสอง ชั่วโมง จำนวนผู้ป่วยต่อกลุ่มผู้ป่วย Head and Neck จากตารางจะเห็นได้ว่าจำนวนผู้ป่วยศีรษะและลำคอ ที่มารับการผ่าตัดมีจำนวนมาก ทีมวิสัญญีมีการพัฒนาศักยภาพด้านตัวบุคคล ทั้งทักษะและการประสานงาน การส่งต่อข้อมูล การดูแลผู้ป่วยโดยยึดหลัก ทู พี Safety เพื่อป้องกันเกิดภาวะแทรกซ้อนที่อาจเกิดขึ้นได้ ระบบการให้บริการของหน่วยงานวิสัญญี ได้นำสารสนเทศของโรงพยาบาลมาใช้ ก็คือระบบไทยฮิตสาม โดยมีโมดูลที่เกี่ยวข้องได้แก่ โมดูล โอ อาร์ และโมดูล ไอ พี ดี ภายในจะมีแบบฟอร์มที่เกี่ยวข้องกับงานวิสัญญีได้แก่ แบบฟอร์มเยี่ยมผู้ป่วยก่อนระงับความรู้สึก แบบฟอร์มเยี่ยมผู้ป่วยหลังระงับความรู้สึก แบบฟอร์มการดูแลผู้ป่วยที่ห้องพักฟื้น และแบบฟอร์มเซ็นใบยินยอม ซึ่งผู้ป่วยทุกรายจะได้รับการประเมินครบทุกแบบฟอร์ม ผลการพัฒนาที่โดดเด่นและภูมิใจของหน่วยงาน หน่วยงานวิสัญญีมีการพัฒนาด้านวิชาการ บุคลากรในหน่วยงานมีวิจัยตีพิมพ์หลายเรื่องทั้งเรื่อง สถานการณ์ใส่ท่อช่วยหายใจลำบาก และภาวะแทรกซ้อนจากการใส่ท่อช่วยหายใจในผู้ป่วยที่ได้รับการระงับความรู้สึก รวมถึงทำวิจัยเรื่อง ปัจจัยที่ส่งผลต่อการใส่ท่อช่วยหายใจลำบากในผู้ป่วยมะเร็งศีรษะและลำคอที่ได้รับการระงับความรู้สึกแบบทั่วร่างกาย และได้รับการตีพิมพ์ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จากผลงานวิจัยทีมวิสัญญีได้พัฒนาแนวทางปฏิบัติในการประเมินทางเดินหายใจ และการเตรียมอุปกรณ์สำหรับใส่ท่อช่วยหายใจ แผนการพัฒนางานต่อเนื่องงานวิสัญญี หนึ่ง เรื่องการเยี่ยมผู้ป่วยก่อน และหลังรับบริการวิสัญญี ทีมวิสัญญีมีแผนพัฒนาให้ความรู้โดยใช้สื่อวิดีทัศน์ ไลน์ Office รวมถึงนำ Telemed มาใช้ร่วมด้วย สอง การบริการผู้ป่วยระหว่างผ่าตัด งานวิสัญญีมีแผนพัฒนาใบบันทึกระหว่างผ่าตัด ให้อยู่ในรูปแบบอิเล็กทรอนิกส์ เพื่อให้ง่ายต่อการทำงานและลดการใช้กระดาษ สาม การดูแลผู้ป่วยในห้องพักฟื้น งานวิสัญญีมีแผนพัฒนาห้องฟักฟื้น รูปแบบ Smart พี เอ ซี ยู และใช้ระบบ Central Monitor ในการดูแลผู้ป่วยหลังผ่าตัด หากท่านมีข้อสงสัย สามารถติดต่อสอบถามได้ที่งานการพยาบาลผู้ป่วยวิสัญญี โรงพยาบาลมะเร็งอุดรธานี ทำดีที่สุดเพื่อทุกชีวิต